ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด วันนี้ทุกคนเห็นไหมพนักงานของ ลงหินบักซอเข้ามาลงหินอีกจุดหนึ่งแล้วนะทุกคนทุกท่านนี่เห็นไหม นี่คนนี่ แล้วคนก็ลงไปนู่นเห็นไหมนี่จุดหนึ่งนะก็เดินเข้าไปแล้วนี่เห็นไหม เครื่องลง ลงหินในบักซอเขาไงไปพากันไปข้างบน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> รอหลังก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอดูลงรางดีกว่าทีนี้ <laughs> ลงหมอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายคลิปตรงนี้ดูก่อน <laughs> เลิกงานแล้วใช่ไหมครับ อืม เลิกงานแล้วมันจะห้าโมงแล้วสี่โมงแล้วเนาะ น่า เห็นไหม เครื่อง เอ้าไอ้รางไอ้รางรถไฟลงวันไหนเนี่ย
สามสามวันที่แล้ว
สามวันที่แล้ว อ๋อแล้วเอารถจะรถหมดหมดตอนไหนเนี่ยหัวหน้า
ไม่ไม่เป็นพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้
เมื่อคืนนี้เหรอ
ส่วนพรุ่งนี้ผมจะไปปูอยู่ตรงนี้ที่เลยบ้านเชียงใหม่
อ๋อ พรุ่งนี้จะกี่โมงประมาณ
อ่าตั้งแต่เก้าโมงขึ้นไป
อ๋อตรงไอ้ตรงไอ้เลยบ้านเชียงใหม่ไปใช่ไหมมันก็เข้าลงลงเรียบร้อยแล้วตรงนั้นน่ะก็ไปถ่ายคลิปมาแล้ว
ใช่ตรงนั้นเสร็จแล้วลงนะ
ใช่ใช่ วางเก้าโมงไหมเดี๋ยวจะตามไปถ่ายพรุ่งนี้
ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปถ่ายไม่หรอก อันนี้ วันไหนจะมาทำตรงนี้อ่ะ ฝั่งเนี้ย
ก็ กำลังติดต่อ ทางหมอนอยู่
อ๋อหมอน
ขอรถหมอนเขาถ้ารถหมอนเขาพร้อมก็ประมาณอีกสี่ห้าวันก็จะเอาหมอนเขามาใส่ก่อน
อ่า
พอหมอนเอามาวางตรงนี้เสร็จ
อืม
วางเป็นตั้งไว้อ่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ค่อยปู
เอ้าแล้วตรงบ้านเชียงใหม่ที่ทำเสร็จแล้วจะวางหมอนตอนไหนอ่ะ
ตรงไหน
ไอ้ตรงนู้นอ่ะบ้านบนทองน้อยอ่ะ ไอ้ทำเสร็จ
อ๋อบ้านพลทองน้อย
เออที่ทำเสร็จไปแล้วนู่นน่ะ
จะว่าจะเริ่มวางแบบวางแบบจริงจังหรือเปล่า
ใช่
ก็ รอผู้รับเหมา
โอ้ บอกผู้หมออีกทีหนึ่ง
รอผู้รับเหมา
อ๋อต้องรถต้องรออีกทีหนึ่ง
ครับ
อืม
รอผู้รับเหมามันจะมีผู้รับเหมาเข้ามารับต่ออีกทีนึง
อ๋อ ทั้ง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 หมอนทั้งรางด้วยไหม
ใช่ หมอนราง
แล้วหัวหน้าว่ามันมัน คิดว่าประมาณอีกวันกี่วันหมอนรางจะวางจริงไง
จะวางโอ้ยังไม่มีกำหนดเลย ยังไม่มีผู้รับเหมายังไม่ไม่กำหนดแผนให้เลย
โอ
นาน
้ เอ้าแล้วในไปทางไอ้สารคามเขาวางจุดหนึ่งแล้วนะใช่ไหม ทางบัวระบืออ่ะ
ไอ้ เขาทำมันได้เฉยเป็น mock up เป็นตัวอย่าง
อ๋อเป็นตัวอย่าง แล้วจะทำเป็นตัวอย่างไหมตรงตรงบ้านพลทองน้อยนี่คิดว่า
ทำ
ประมาณกี่เมตรยาว
ประมาณกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งใช่ไหมตรงตรงช่วงไหน อ๋อ
จุดแรกเลยหนึ่งซีซีนั่น
อ๋อไอ้ตรงข้ามไปอะนะอ๋อแต่ว่าวันไหนไม่รู้ใช่ไหม
ตอนนี้รอผู้รับเหมาอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
หน้างานพร้อมแล้ว
หน้างานพร้อมแล้ว แต่รางรถไฟเพิ่งลงได้สองสามวันใช่ไหมนี่ตรงนี้จุดนี้
สามวันที่แล้ว
สามวันที่แล้วเนาะอืม ต่อไปก็รอเราก็รอแค่หมอนลงทีหนึ่งกับเพื่อน
อ่า รถบดไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้เขามาบดแล้วก็จะผมก็จะ
อืมนอน
request รถหมอนจากไทยเบตองเข้ามา
อ่า อ่า
เข้ามาปั๊บนี้ผมก็จะเอาหมอนมาวางตามจุดตามจุดตามจุด
อ๋อ
ผมจะปูหินแบบนี้อีก
อ๋อปูลงหินบักซออีกทีหนึ่งอืมเขาพอถามไอ้แกโฟร์แมนคนหนึ่งเขาก็หินบักซอไป <laughs> หินประหลาด
หินมาลา
เออแต่ว่าอีกชื่อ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 เป็นทางการคือหินบักซอไง เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยที่เป็นไอ้ของเขาเรียกกันเลยนะทางรถไฟนะ
ครับ
<laughs> แต่บ้านบ้านบ้านเราที่เราเรียกว่าหินประหลาดแล้วล่ะ <laughs> ยังไงน่าขอบคุณนะครับผมขอบคุณนี่พอจะมาถ่ายที่ผมผมถ่ายมาเยอะทางนู้นนะถ่ายมาเยอะแล้วทางนู้นก็เลยมาไล่ถ่ายอีกทีนึง
ครับผม ตามไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ไม่เพราะว่ามัน มันมันเป็นประวัติศาสตร์ได้
ครับ
เออเพราะว่าเราเป็นทำประวัติศาสตร์ได้เพราะรถไฟไม่เคยทำผ่านนะมันเพิ่งมีผ่านมา <laughs>
ใช่ใช่ใช่
เป็นประวัติศาสตร์ได้ จะกลับด้วยเหรอครับ
ก็ไปเตรียมงานเข้าไปเตรียมงาน
อ๋อครับผม แล้วพักอยู่ไหนเนี่ย
คนทองน้อย
โพนทองน้อยเลยใช่ไหมแคมป์นั้นใช่ไหมแคมป์อ๋อ
ครับ ผมพักอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อครับ เนี่ยเพิ่งลงเพิ่งลงนะคน เนี่ยนะนู่นไกลๆนู่นนะพูดออกไปทางนู้นไกลๆนู่นนะ นู่นนะ รางรถไฟก็เพิ่งลงเนี่ย เพิ่งลงเสร็จ เนี่ยเครื่องลงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะย้ายไปทางทางบ้านเชียงใหม่ โอ้ยนี่ไง มาพาดูใกล้ๆทุกคนเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยเดี๋ยวพาดูใกล้ๆเขาเลิกงานแล้วแล้วก็ดูได้มาเรามาดูใกล้ๆกันทุกคนเนี่ยไอตัวเครื่องลุงไอ้ หินบักซ้อนเนี่ย นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงแล้วลงยังไง นี่รถมันจะวิ่งมานี่เนี่ยเนี่ยวิ่งมาจุดนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยจอดตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้มัดนี่โซ่นี่ โซ่คล้องรถสิบล้อที่ลงหินไงเนี่ย เห็นไหม แล้วจะมีเครื่องกรีดข้างล่างนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตัวเครื่องเขี่ยหินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขี่ยหินเนี่ย เนี่ยแค่นี้แหละคนจะทำให้ทำให้เป็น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 รูปเป็นร่างได้ไงเนี่ยเป็นทางยาวได้เห็นไหม เนี่ย เนี่ย รางรถไฟก็ลงได้ที่สามวันเองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตรงจุดใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เครื่องตัวนี้แหละเขาจะเอาไปย้ายไปที่ทางบ้านเชียงใหม่ที่ผมไปถ่ายคลิปมาที่ยังไม่ลงไง จากจากไกลจากหินบักซอแล้วนะทุกคนทีนี้เออเขาไปลงไว้อยู่หินบักซอน่ะเป็นกอง เป็นกองท่วมภูเขาอยู่ทุกคนนี่ ถึงจุดหนึ่งนู่นไหมทางนู้นก็ ปรับไงรถแบคโฮปรับ นะไกลๆนั่น ปรับปรับข้าง คือฝนตกน้ำเซาะไง นั่น ก็ปรับข้างให้ให้แต่งข้างขึ้นแต่งข้างรางรถไฟขึ้นไงเห็นไหม ก็ปรับกันอยู่นั่นไงนี่จุดหนึ่งนะจุดใหม่นะ มาจุดเก่าแหละที่เขา ที่พอถ่ายตั้งนานแล้วที่เขาเนี่ยเขาเรียนหินคุกถ่ายที่เราตะกแตนแมงม้าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตรงจุดนี้แหละพอถ่ายแล้วก็ก็ลงหินนะ คือว่าเหมือนรอผู้รับเหมาทุกคนรอเคลียร์รอผู้รับเหมาเขารับ เคลียร์งานเคลียร์อะไรกันก็จะลงได้ไงเนี่ยตอนเนี้ยแต่ก็ลงยาวมาไกลแล้วนะ แต่พวกนี้ก็น่าจะเป็นรถบดเข้ามาบดอีกไง เนี่ย ใช้รถบดนะมาเหยียบอีกเหยียบย่ำย่ำลงไปไง เนี่ยตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมเนี่ย เดินยากหน่อยทุกคนนะ เพราะมันไม่ได้บดไม่ได้บดลงไง ผู้รับเหมาท่านก็ดีนะที่ให้ข้อมูลดีทุกคนพอแกก็บอกพรุ่งนี้ไปถ่ายได้เลยไปทางบ้านเชียงใหม่นู่นน่ะ เนี่ยยาวมาจากนู่นอีกฝั่งนึงนู่นน่ะ โอ้ความไวนะสองวันนี้เนี่ยคิดว่า ประมาณสองวันนี่แหละก็ทำเนี่ย นะตรงตรง ตรงจุดใหม่จุดเนี้ย เดินลำบากทุกคนเดินวันนี้เดินยากเพราะมันยังไม่บดไงบดมันจะเรียบ เดินง่ายเดินเดินลำบาก ก็ยังไม่บดก็ถ้ารถบดมาบดอีกทีนึง รถพ่วงเห็นไหมไปแล้วนะคันนึง พ่วงอะไรบนลงไว้หรอกนะ วันอาทิตย์นั่นนี่เขาก็ทำงานเขาเร่งกัน เขาเร่งแต่หัวหน้าเขาบอกว่ารุ่นแหละฝั่งบ้านพลทองเขาจะทำเป็นตัวอย่างไงแต่ไม่รู้วัดไหนวันไหน ประมาณทำกิโลหนึ่งทำเป็นตัวอย่างของการวางหมอนกับรางรถไฟต้องรอรอผู้ผู้รับเหมาอีกทีหนึ่ง ก็ทำเป็น เป็นแผนกใครรับเหมาใครรับเหมามันแหละนะคน มา มามาเดินเลยเดินยากคนเดินลำบาก เดินมันก็เดินกับขี้ดินทรายมันยุบไปยุบไปไงเนี่ย มันไกลๆก็ทำไฟฟ้าอะไรก็ยกอะไรอยู่นั่นเห็นไกลๆนะ มา เดินข้างล่างดีกว่าค่อยไหว โอ้ยมาตั้งไกลแล้วนะตั้งจากตู้รถวิ่งอยู่นู่นนะทางนู้นนะนู่นนะ ทำมา ไวจริงๆทุกคนเนี่ย เห็นไหม นี่ยังไม่บดนะ ยังไม่ย่ำยังไม่บด หมอนก็ลงทางนึงไกลๆนะนะ พาเดินมาดูเฉย ไง เนี่ยก็ยังไม่บดลงนะเนี่ย ทางเนี้ย อีกหนึ่งจุดหนึ่งจุดนะทุกคนทุกท่านที่มาลงใหม่ลงได้ประมาณสองวันแล้วตรงจุดนี้ก็ยาวมาถึงนี้แล้ว จากเส้นทางมาจากทางนู้นนะ ก็ราวๆสัก ได้หรอกกิโลกว่าทุกคนนะจากไอ้ เส้นทางถนนนะจุดนู้นนะไกลๆนู่นนะ ประมาณมาเนี่ยถึงเนี้ยประมาณกิโลอ่ะ กิโลครึ่งได้ไม่ถึงสองกิโลหรอกเนี่ยเนี่ยถึงเนี้ยเห็นไหม รถหนึ่งแมคโครเขาก็ทำงานกันอยู่นู่นทุกคน แต่รอแต่หินบักซอลงแล้วก็รอ รอรถมาบด รอรถมาบดอีกทีหนึ่ง เนี่ยจุดเนี้ย จุดนี้นะเนี่ย แต่หัวหน้าเขาว่าอีกพวกนี้จะไปลงทางบ้านเชียงใหม่อีกทีหนึ่งประมาณสามโมง ก็เลยมาอัปเดตทุกคนได้ชมกันว่านี่ตรงนี้ก็ลงใหม่ทำใหม่นะลงจุดใหม่ลงใหม่ ไหมก็ยังไม่บดยังไม่เรียบดีเลย ไปพามาอัปเดตให้คนได้ชมกัน เดินยากลำบากด้วยเห็นไหมมันยังไม่เรียบไงต้องรอรถบดมาบดอีกทีหนึ่งบดแล้วก็เรียบเลยนะทีนี้ รถจะขึ้นวิ่งเรียบมาเลย ทางนู้นก็จะ ถมข้างดินใหม่ไงนั่นน่ะนั่นน่ะ นะก็จะปั่นในข้างดินแบบนี้สูงนะเห็นไหม ก็ก็ทำเรียบเลยเห็นไหมข้างๆไง เห็นไหม นะ นี่ก็เลิกงานก็ได้ไงคนงาน ทำงานตรงไอ้ตรงหินบักซ้อนนี่นะ มา เมื่อคืนฝนก็ตก แรงด้วยเมื่อคืนประมาณสองทุ่ม นะเดินยากลำบากไงต้องรอรถบดบดนี่เนี่ย รอรถบดบดมาเหยียบทีหนึ่งนะเนี่ยอย่างหินบักซ้อนเนี่ย เห็นไหมรถจุกกันอยู่หมดเลยเห็นไหม แมคโครสองคันข้างหน้าคน นู่นน่ะ ข้างหน้ารถแมคโครสองคัน ปรับถมข้างๆตีข้างๆให้มันแน่นเนี่ยเอาขี้ดิน ข้างๆขึ้นมาปรับให้มันแน่นไงเนี่ย เนี่ยพรุ่งนี้ผมอาจจะ ไปพรุ่งนี้ก็ได้ถ่ายคลิปที่เขาจะไปทำมานะ ทางบ้านทางบ้านเชียงใหม่ทุกคน เอาตัวไอ้ ตัวไอ้รถไอ้อะไรเขาเรียกอะไรตัวไอ้ ทำไอ้ เครื่องทำไอ้ลงหินบักซอนี่นะของรางรถไฟนี่นะหินปลาหลาดนี่ละ เนี่ยหินบักซอนี่นะเขาจะ เอาไปทำที่บ้านเชียงใหม่ไงก็ผมไปถ่ายคลิปไม่แล้วก็ยังไม่ลงไงก็คงจะไปลงตรงนั้นจุดนั้นไงแต่เขาลงไว้ก็ต้องรอผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ เนี่ยเส้นทางนี้รถรถแบ็คโฮมารวมกันหลายคันนะรถเกียรรถไถ เนี่ยจุดเนี้ย เหมือนเขาเร่งไงเร่งทำ เร่งทำ เร่งทำให้มันเสร็จไง นะ รอรถบดนะเนี่ยหินบักซอชุดเนี้ยรอรถบดมาบดมาบดให้เรียบ พวกนี้นั่นน่ะเครื่องตัวสีเหลืองนะเขาเขาจะเอาขนไปบ้านเชียงใหม่ ทางบ้านเชียงใหม่ จะไปทำอย่างเงี้ยลงหินบักซอนี่แหละเพราะว่ามีหินบักซอกองเข้าภูเขาเนี่ยแล้วตั้งหลายหลายกองจุดจุดนั้น พามาอัปเดตทุกคนได้ชมกันวันนี้เป็นวันนะ ไงก็ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวพลทองคนเล็ดลุยสานให้ผมชักถึงช่องด้วยนะครับผม ผมจะคอยที่จะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟ แต่ละจุดแต่ละจุดที่ใกล้ๆแถวเขตอำเภอโพนทองเนี่ยหนองพอก อำเภอ อำเภอโพชัยอำเภอเชียงขวัญเนี่ย จะได้ไปนะไปถ่ายไปจะพออัปเดตให้คุณได้ชมกัน ไหนฝากกดติดตามช่องบ่าวพลทองคนลุยสานให้ผมชักถึงช่องด้วยครับผม ฝากผมคลิปยาวครับ สั้นคลิปคลิปสั้นก็มีคลิปยาวก็มี ด้วยนะครับผมและผมก็ขอขอบ พระคุณทุกคนทุกท่านที่ผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าที่ติดตามช่องบ่าวพลทองคนละเอียดนะผมทางช่องทางช่องยูทูบเนี่ยผมก็ขอกราบขอบคุณอย่างมากเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาพากลับมาวนมาตรงเก่าแล้วมาดูตัวรถนี่แหละเนี่ยเห็นไหม ว่ารถมันวิ่งเนี่ยเนี่ยเขาจะเกาะเนี่ยเห็นไหม นี่ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย โซ่เนี่ยจะเกาะใต้ใต้ใต้คานของรถสิบล้อไงแล้วก็ลากเนี่ยลากก็จะมีวิทยุกวดกันนั่นตัวกวดนะที่ผมบอกไงตัวข้างล่างไง ตัวกวดหินบักซ้อให้มันเสมอกันไงเนี่ยเห็นไหมพอกวาดเสร็จก็จะเป็นรถบดเอามาบดอีกทีนึงเนี่ยนี่คือเนี่ยตัวลงหินบักซ้อเนี่ยนะ เนี่ยรถสิบล้อก็จะถอยเข้ามาเนี่ยแล้วก็ดั้มลงเนี่ยนะ ตรงนี้นี่แหละ จุดใหม่นะที่เขาทำใหม่อันนี้นะเอาฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวบุญทองคนเด็กลูกสารผมชักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมยังขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะครับผมในครัวเขาทำงานอยู่ไกลๆนี่นะ เห็นไหมนะ ฝากกดติดตามด้วยนะผมเอาขอกราบชีวิตนะครับผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม